โอ้ หนูแผงใหญ่ครับ นี่ครับแผงนางดำครับ ดำเมี่ยมนะครับ นี่ครับ ดูขนครับ
เตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
สวัสดียามเย็นครับผม ก็มาดักหนูนะครับ ก็เห็นรอย ขี้นะครับ ก็วันนี้ใช้มันสำปะหลังบ้างครับเพราะว่ามันเทศหาไม่ได้ครับหมด อันนี้พันเป็ดเขามาดักแล้วไม่ติดนะครับเขาก็เลยให้ผมมาซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะน้าซ้ำเอง อย่าดูดิ เหยื่ออ่อยก็ไม่เข้า <laughs> นี่ครับพันเป็กมาละให้ผมมาดัก บอก2 วันเอาไม่ได้สักตัวเลยครับ บอกไซส์ใหญ่นะครับ ก็ดู รอยขี้ก็รู้เลยว่าใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะลองผมดักดูบ้างนะครับ สวัสดี ยามค่ำคืนครับ ก็ มาดูกับที่ดักไว้นะครับ เงียบครับ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไปดูนากันต่อครับ ตอนนี้ก็เงียบนะครับ หลังนี้โอ้ เงียบ นี้ <laughs> ผมว่าแล้วรูอะไรแปลกๆครับ คิดว่าทางหนูนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันเลยครับ ดูจะเห็นตัวหรือเปล่า นู่นครับข้างในนู่นครับ ว่าแล้วถ้ารูหนูทำไมถ้าไม่มีขี้มันนะครับ มันจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวเงินตัวทองครับ นู่นนะครับ ดูห่างยาวเบื่อเลยครับ นู่นครับดูห่างครับโอ้โห ขดมันนี่ครับตัวมุดไปข้างในนะครับ แต่ถ้าดูนะครับนี่ครับอันนี้ผมซูมนะครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากครับ เพิ่งไปเจอครับนอนข้างป่าอ้อยครับ บ่าโอเค ไปยามกลับกันดีกว่า อย่างนี้ไม่ลั่นครับ ก็หมายนี้บอกเลย พรานเป๊กก็บอกว่าเอายากมากนะครับ ดักไม่รู้ไงก็ไม่ติดนะครับ เหลืออีก ไม่กี่หลังนะครับก็จะหมดนะครับ อ้าวหลังนี้ติดครับผม โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้มาแล้วครับแต้มแรกแล้วครับ โอ้โหเป็นลูก หนูแผงหลังแดงครับ มาครับแต้มแรกครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับ นี่ แต้มแรกของเราครับ มันหมานครับ นี่ครับแผงหลังแดงนะครับ ดูหลังเขาจะแดงๆนะครับ ดูคนแผงนะครับ นะครับที่คนแผง นี่เรียกว่าแผงหลังแดงนะครับหนูที่ผมบอกก็มีสองชนิดครับมีแผงหลังแดงกับแผงหลังดำนะครับ ดูคนแผงนะครับ ถ้าเป็น หนูครัวธรรมดาหรือว่าหนูหลังแดงนะเขาจะไม่มีคนแผงนะครับแบบนี้ครับ ไปเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันครับ เอ้าหลังนี้ก็ลั่นอีกแล้วครับผมโอ้ติดใกล้ๆกันนะครับ นี่ แต้มที่สองแล้วครับ เป็นหนูแผงหลังแดงเหมือนเดิมครับนี่ครับโอ้โห2แต้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนครับ มาแล้วครับ2แต้มมันๆ นี่ครับแต้มที่2เรา เดี๋ยวใส่กระสอบไว้ก่อน ครับเอาปืนยิงปลามาเหมือนเดิมครับ <laughs> เผื่อเจอหนูเหมือนกับนะครับ ไปที่หลังต่อไป นี่เมื่อกี้ติด หลังนี้นะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับ ก็ นี่ก็น่าจะ กลับจะหมดแล้วครับ ก็มีตรงนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูครับ เอ้า หลังนี้ลั่นนะครับ โอ้ยติดครับผมนี่ครับ โอ้โหหนูแผงใหญ่ครับ นี่ครับแผงหลังดำครับ ดำเมี่ยมนะครับ นี่ครับ ดูขนครับ โอ้โห มาเลยครับ โอ้โห จุดเด็ดเราครับใช้ได้ผลจริงครับไม่เคยพลาดครับ โอเคเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ นี่ครับแต้มที่3เรา ไซส์สวยครับใหญ่กว่าเขา2ตัวแรกนะครับ โอเค ไปอย่าไปดูหลวงข้างหน้ากันต่อครับ อุ้ยหนูร่น ไปดูข้างหน้ากันต่อ ครับตอนนี้ผมก็ ยามครบหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาหนูมาให้ดูนะครับ ในกระสอบนี้ครับ นี่ครับแต้มแรกแล้วครับ นี่ครับแต้มที่2เรา นี่ครับแต้มที่3ครับเป็นหนูแผงใหญ่นะครับแผงหลังดำนะครับ อันนี้ก็หลังแดงนะครับก็ได้มาทั้งหมด3แต้มนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยว ปิดไฟกัน นี่ครับ3แต้มสวยๆครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูพันเป็กก่อนนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ จะหมานหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ3แต้ม เอาปืนมา ไม่ได้ยิงนะครับไม่เจอเลย <laughs> เจอแต่พี่โตเคนะครับอยู่ในรู ใส่กระสอบก่อน ไปดูพันเป็กกันดีกว่าเป็กก็อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงพันเป็กแล้วครับกำลังก่อไฟเลยครับ
ได้ไปแล้วเดี๋ยว
ได้อยู่3ตัว
ไหนดูดิ
ในกระสอบมัน ได้ไปกะ
ไม่ได้ทั้งตัวเลย
อะไรวะดักไงไม่ติดวะ
โอ้โห ได้กี่ตัว
3
โอ้ ป๊าด
หนูแพงตัวนึง
โอ้โห
ไปเจอนั่นดีกว่าไอ้ตัวเงินตัวทองอยู่ในรูก็เอะใจเอ๊ะทำไม ทางมันเลื่อมผิดปกติแต่ไม่มีรอยขี้ไม่มีอะไร ดักดู ไอ้ตอนดักก็ไม่ได้เอาไฟฉายไปไงมันช่วงสลัวสลัวไง พอเอะใจกลิ่นมันแบบ ยังไงวะกลิ่นแปลกๆอะลองส่องไฟไปตอนแรกนึกว่างูเหลือมไง
เห็นหางไหม
โอ้โห เห็นลายพลอยเลยอะ
ยอด
ไม่ได้จริงๆอะ
ไม่ได้ยิง สูงเลย
เอาไปเลยน้าให้เอา ไปกิน
ตัวเล็กไง
ให้หมดเลย
ใช่เหรอ อย่างเงี้ยแจ่มมาดิ